เราไม่น่าจะเข้ากันได้ดี
สวัสดีค่ะ ช่างบัวนะคะ วันนี้มาอยู่กับเครื่อง Macbook Pro นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวโมเดล เอ หนึ่งเจ็ดศูนย์แปด นะคะ คุณลูกค้าเข้ามาในอาการตัว trackpad นะคะ มันจะหลอนหลอน ก็คือรอบที่แล้วคุณลูกค้าเข้ามาเปลี่ยนแบตนะคะ ก็จะมีอาการแบตบวม อันนี้ก็คือเป็นการเปลี่ยนแบตไปแล้วนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นการเปลี่ยน trackpad นะ ก็คือ เอ่อ มันมีอาการหลังจาก หลังจากที่แบตมันบวมนะคะ มันทำให้ trackpad กดไม่ได้นะคะ เพราะว่าเนื่องจากแบตเขาบวมแล้วเขาไปดันนะคะ จะเป็นตรงโซนตรงกลางตัวนี้ อันนี้ช่างบัวก็ได้แกะในส่วนของตัว trackpad นะคะ ออกมาแล้วนะ ก็เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนกัน
ทีมสีน้ำเงินนะ อันนี้เป็นอาหารสไตล์ฝรั่งเศส ผมทำเป็นมาเบรหัวอ่อนข้าวโพด sweet sour เสิร์ฟคู่กับกะหล่ำดอกใส่อาเซโตกะทิ ผมมั่นใจรสชาติองค์ประกอบครบ ชัวร์ โอ้โห นี่อะไรวะ เหนียวหนึ่งนะครับ ผ่านไม่ได้เขียวเหไม่ได้เพราะมันจะฉีกออก ดูดูดิ อันนี้แค่หนึ่งแผ่นนะครับ ผมยังกลืนไม่ได้เลย อันนี้กี่แผ่นอะทั้งหมดสิบกว่าแผ่นมันเป็นชั้นด้วยหั่นยังไงอะ แผ่นแรกยังหั่นไม่ได้เลย
โอเค อันนี้ก็จะเป็นตัว
ไปหาทำใหม่แล้วกันครับ
trackpad นะคะ ตัวใหม่ที่ทางเราจะใส่ให้กับคุณลูกค้านะ
สองคะแนนครับ
อันนี้ก็เดี๋ยวเรามาประกอบ เดี๋ยวจะประกอบตัว trackpad นะคะ ตัวนี้ต้องใส่ตัววงวงกลับเข้าไปด้วยนะ
เก่งมีปัญหาอะไรกับผมไหมครับ ไม่ยอมรับเหรอครับ สมมติเราไม่พอใจไม่ยอมรับจะร้องได้นะครับ
โอเค อ่า โอเค เดี๋ยวเราใส่ ก็ในส่วนของการเปลี่ยนตัว trackpad นะคะ ก็จะต้อง ใช้ตัว ขอบเหล็กนะคะ กันด้วยตัวนี้มันจะมีผลกับ feeling นะคะ ของตัว trackpad ต้องใส่ให้ครบทุกอันเลย เป็นขอบโครงเหล็ก โอเค อันนี้นะคะ ก็ตัว trackpad อ่ะเดี๋ยวเราจะใส่เข้าไปในตัวเครื่องนะคะ อันนี้ช่างบัวก็แกะแล้วก็ทำความสะอาด ตัวโครงเสร็จเรียบร้อย อันนี้ก็เดี๋ยวเราวางให้ตรง โอเค อืม อืม นี่เลย โอเค ต้องใส่สายแพรเก่านะ สายแพรใหม่ใช้ไม่ได้ ดีตัวนี้เขาจะเป็นตัว trackpad ของตัวเครื่องรุ่นที่มี Touch Bar นะคะ สายแพรมันจะอยู่คนละทางกัน นี่ก็ต้องเปลี่ยนสายแพรไปใช้สายแพรเดิมนะ อ่ะโอเค โอเค เดี๋ยวลองเช็คดูก่อนนะคะ ตอนนี้อ่ะ เราก็ลองเช็คดูนะว่าตัวแท็กนะคะมี ตรงไหมนะ อันนี้ก็ ตัวนี้ก็คือจะตรงนะคะอยู่แล้ว ทีนี้เราก็ขันน็อตให้ครบนะคะ นี่เป็นวิธีเปลี่ยน trackpad ก็ไม่ยากนะ อันนี้จะเป็นแบบ งานประกอบตัว trackpad นะคะ โดยส่วนมากถ้าตัว trackpad ถ้าโดน น้ำโดนความชื้นนะคะ หรือว่าโดนแบตเตอรี่บวมเนี่ยสำคัญมากเลยก็คือเขาจะมีตัว Taptic ที่มันจะอยู่ตรงนี้นะคะ ด้านด้านหลังของตัว trackpad มันจะมีผลทำให้ตัวแท็กนะคะ เกิดไม่สั่นก็ได้ ตรงนี้สำคัญมาก ส่วนใหญ่ลูกค้าก็ต้อง เช็คนะคะ บางทีด้วยสายตาเปล่าเราเช็คเราอาจจะไม่เห็นว่าแบตเตอรี่บวมนะ แต่ว่าถ้ามันเริ่มจะมีความแบบโคลงเคลงอะไรอย่างเงี้ย ก็แนะนำลูกค้าว่าให้ลองเช็คดูดีกว่านะคะ อืม โอเค นี่ก็ใส่สายแพร trackpad กลับเข้าไปนะคะ แล้วก็ขันน็อตล็อกซิงค์เลย เดี๋ยวเราจะ test กันเลย โอเค เดี๋ยวเราเทสกันเลยนะคะ ฝุ่นมันจะเยอะนิดนึง แกะอะไร โอเค อันนี้ก็คือสามารถใช้งานได้ตามปกติแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ลองเลื่อนได้นะคะ ใช้งานได้ปกติแล้วนะคะ ก็ตัวนี้สำหรับคุณลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจนะคะงานซ่อมนะคะ เปลี่ยนในส่วนของตัว trackpad นะคะ ก็สามารถสอบถามเข้ามาทางร้าน Smile ไอ ที Service ได้นะคะ ก็ตัว trackpad นะคะ ซ่อมแก้ไขเปลี่ยนนะคะ สามารถทำได้หมดเลยนะคะ ตัวนี้ก็เสร็จเรียบร้อย นะคะ ก็สั่นทุกจุด แล้วก็เลื่อนได้นะคะ ไม่ ไม่มีเมาส์หลอน อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ จบงาน ก็วันนี้ช่างบัวขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ